ของการผสมนะครับ
มีต้องใส่ทั้งอิ่วเลยนะ
มันจะอยู่ของการส่วนผสมอยู่
อืม
มันก็จะคำนวณได้ว่าจะแห้งกี่ชั่วโมง
เออ นี่เลยตรงเนี้ย
วันเป็นตัวใหม่
เลยครับหลวงพ่อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
อืมสวยงามมากเลย
ก <laughs> ลับมาสีทองงดงดงาม
งดงามมาก อืมสวยสวยงาม
นี่เหลือเหลือเหลือลงทองอีกรอบแล้วก็ ปิดทองขั้นต่อไปครับ
เออ อ๋อขั้นต่อไป โอ้โห สวยงามมาก นี่ถ้าหลวงปู่ท่านท่านอยู่นะโอ้โหท่านปลื้มมากเลย
ผมว่าหลวงปู่ท่านก็รับรู้ตอนนี้
รับรู้แล้วรับรู้เพราะว่า ตอนที่ท่านมาบูรณะวัดนะ ไม่มีที่อยู่ก็ท่านมาอยู่ในนี้
อืม
มาปฏิบัติในนี้ ท่านมาปฏิบัติในนี้ ที่ที่หลวงพ่อเก่าเล่าว่า ปู่ย่าตายายบอกว่าหลวงปู่สำเร็จในที่นี้ ปู่เนียม โอ้สวยจริงๆ เป็นบุญอาตมาด้วยนะได้มาเป็นเจ้าวาดที่มีวัดมีโบราณสถานเนี่ย
อืม
อืม มีโบราณสถาน เป็นวัดหลวงได้เนี่ยอย่างเงี้ย มีโบราณสถาน สวยงาม
ตอนนี้เราก็บูรณะวัดน้อยหลวงพ่อเนียมครับจากที่ พุทธรูปทั้งหลายชำรุดทรุดโทรมมาก นี่ก็ลงทองนะพี่ติ๋มอยู่นี่เองติ้ง <laughs> เป็นครับพี่ ปิติกันเต็มที่ แอบมาร้องไห้คนเดียวอีกแล้ว
หนังสือคุณแก้ววันนี้หลวงพ่องามหมดเลยนะคะ หลวงพ่อ
ทองสวยเลยครับนี่
ทองสวยมากทองสวยมาก
ทองสวยมาก
ดีใจที่น้องๆได้มาทำกัน
ดูพระดูองค์อื่นๆนะครับองค์อื่นๆกระโดด ถ้าคนที่เคยมาแล้วคงจะเห็นภาพเก่าๆ ว่าพุทธรูปแต่ละองค์นั้นทรุดโทรมชำรุดพระพักตร์หายแขนหายพระกรหายนะครับ เฮียกบเฮียกบก็กำลังบรรจง ให้พระพักตร์องค์พระประธานสวยงามที่สุด ต้องปีนอีกแล้ว เป็นไงเฮียกบ
ครับ
อ่าต้องสวยงามต้องสวยงาม
ใช่ฮะต้องปัดทองถวายท่านให้งามฮะ เราพี่น้องคนร่วมทางฮะไม่ได้ต้องถวายเป็นพุทธบูชากันทุกคน
ไม่สวยห้ามลงนะ
ใช่ครับแน่นอนครับแน่นอนเลยครับสาธุเลยครับ
เดิมเดิมนี่ชาวบ้านจะบอกว่าท่านท่านจะดุ ตอนที่ก่อนบูรณะ
อ่า
นะจะดุพระพักตร์จะดุตอนนี้ยิ้ม
ตอนนี้พระพักตร์ท่านจะยิ้มกับพวกเราทุกคนแล้วฮะ เนี่ยพระพักตร์ท่านจะยิ้มงามมากเลยฮะ
อืม
ตอนแรกพระพักตร์ท่านจะหมองตอนแรกที่ยังไม่ได้บูรณะ
อืม
ตอนนี้พอบูรณะเสร็จโอ้พระพักตร์ท่านจะยิ้มแบบยิ้มกับทุกคนนะฮะตอนนี้ ดูนะฮะเนี่ยดูพระพักตร์ท่านดิฮะยิ้มกับทุกท่านนะฮะ พระพักตร์ท่านเมตตาฮะ
หลวงพ่อหลวงพ่อมายืนชื่นชมอยู่นานแล้วก็แล้วก็นิมนต์ให้ท่านเนี่ยได้ปัดทองพระทุกทุกทุกองค์ในนี้นะครับ ไม่สวยห้ามลงนะ
ครับแน่นอนครับ สาธุครับ
นี่นี่พี่ติ๋มนี่ ต้องปีนลง ส่วนที่คลุมผ้าวันนี้เราได้ปัดทองเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ดูเรียกให้ช่างมาทำนะ ใช้ไม่ได้วาง
จบการรายงานการปัดทอง ช่วงแรกก่อนก่อนที่มีการปิดทองครับจากวัดน้อยหลวงพ่อเนียมสุพรรณบุรี